สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอพ่วงข้าง มอเตอร์ไซค์ สำหรับค้าขาย มีหลังคาผ้าใบ นี่เป็นพ่วงข้างสำหรับค้าขายโตเกียวนะครับ มีไฟหน้าไฟท้าย ผูด้านข้างด้วยแผ่นซิงค์ ปูพื้นสแตนเลส กันตกมิเนียมแป๊บมิเนียมสี่หุนตุ๊กตา โช้คใหม่สามโช้ค ข้างหลังก็จะเป็น ที่ ยึดถังแก๊สวางถังน้ำแข็งถังกระติกน้ำทั่วไป นะ อันนี้ด้านข้าง อันนี้คือเตาโตเกียวนะครับ ช่องตรงนี้ไว้เว้นไว้สำหรับปรับไฟ ปรับแก๊ส ด้าน ข้างก็จะมีประตูปิดเปิด ดูสไลด์นะครับปิดเปิดได้ อันนี้นั่ง ไล่โตเกียวทำโตเกียวบนรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวไฟ เบรกไฟหรี่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โหกินเหล้าไปแล้วแอล
เราแถมไฟให้อันนี้ก็หลังคา ทั่วไปหลังคาผ้าใบสีฟ้า การติดตั้งก็ แข็งแรงทนทานครับ ใช้ แป๊บดำสี่หุนมิลแปดความหนามิลแปด ผมรับประกันเอาอยู่ชัวร์ ไม่มีบิดคดงอ ก็ตามนี้นะครับสนใจก็สอบถามมาได้ครับอู่ช่างอึ่งหน้าบิ๊กซี สุโขทัย ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ หนึ่งหมื่นบาท พ่วงพร้อมเตาโตเกียวและสูตรทำโตเกียว หนึ่งหมื่นแปดพัน
ไปพี่พี่เดช
บาท ขอบคุณครับสวัสดีครับ